ไปตรวจฟันมาแล้วทันตแพทย์แจ้งว่าจะต้องทำรากเทียมนะครับแต่ว่าตรงนี้มีไซนัสอยู่นะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องทำการปลูกกระดูกเข้าไปในไซนัสด้วยไซนัสมันคืออะไรนะครับทำไมมันเกี่ยวข้องกับการทำฟันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอบอลเป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับ วันนี้ผมมาตอบคำถามคนไข้ท่านหนึ่งครับคอมเมนต์เข้ามาถามผมนะครับว่าไปตรวจฟันมาแล้วทันตแพทย์แจ้งว่าจะต้องทำรากเทียมนะครับแต่ว่าตรงนี้มีไซนัสอยู่นะครับซึ่งจำเป็นที่จะต้องทำการปลูกกระดูกเข้าไปในไซนัสด้วยคนไข้มาถามครับว่าไซนัสมันคืออะไรนะครับทำไมมันเกี่ยวข้องกับการทำฟันด้วยนะฮะ ผมจะตอบสั้นๆอย่างนี้นะครับว่าในตำแหน่งฟันบนนะครับทางด้านท้ายของเราเนี่ยมันสัมพันธ์อยู่กับโพรงอากาศไซนัสนะครับซึ่งโพรงอากาศไซนัสเนี่ยจะอยู่ข้างๆช่องจมูกหรืออยู่ในโหนกแก้มของเรานะฮะ ในหลายๆรายนะครับไซนัสที่มีขนาดใหญ่นะฮะก็จะสัมพันธ์อยู่กับกระดูกขากรรไกรบนนะฮะย้อยลงมาทำให้กระดูกขากรรไกรบนเนี่ยค่อนข้างบางกรณีที่เราจะต้องใส่รากฟันเทียมนะครับตำแหน่งที่มีไซนัสย้อยลงมาอยู่เนี่ยเราจำเป็นที่อาจจะต้องทำการเสริมกระดูกนะครับเพื่อที่จะยกตัวพื้นของไซนัสขึ้นนะฮะแล้วก็ใส่กระดูกเข้าไปเพื่อที่จะได้มีกระดูกที่ดีนะครับล้อมรอบตัวรากฟันเทียมอยู่ การรักษาการปลูกกระดูกในไซนัสเนี่ยเราจะเรียกในภาษาทางการแพทย์ว่า sinus lift นะครับก็คือการยกไซนัสหรือ sinus bone graft ก็คือการเสริมกระดูกเข้าไปในโพรงอากาศนะครับการรักษานี้เป็นการรักษาที่ทำให้การรักษารากฟันเทียมเนี่ยมีความ complicate มากยิ่งขึ้นคือยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการผ่าตัดที่ต้องเพิ่มขึ้นแต่ถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็กนะครับที่มีอัตราการเจ็บตัวเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยฮะอัตราประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างสูงครับคนไข้ส่วนใหญ่นะครับที่จำเป็นจะต้องทำรากเทียมในฟันหลังบนเนี่ยนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำการยกไซนัสหรือการปลูกกระดูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีรากฟันเทียมที่มีขนาดสั้นลงนะฮะแล้วก็ให้อัตราประสบความสำเร็จที่สูงนะครับในหลายๆกรณีถ้าหมอเนี่ยประเมินแล้วแหละว่านะครับมีกระดูกที่ค่อนข้างน้อยแต่เรามีรากเทียมที่มีขนาดสั้นเนี่ยเราก็อาจจะมาเลือกใช้ในกรณีเคสลักษณะแบบนี้ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องมาคิดคำนวณกันดูอีกทีครับว่าระหว่างการเสริมกระดูกกับการใช้รากเทียมสั้นอันไหนจะเหมาะสำหรับแต่ละเคสนะครับถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องเสริมก็ต้องเสริมครับแล้วก็หากทันตแพทย์พูดถึงไซนัสว่าคนไข้มีไซนัสตรงนี้เราจะต้องทำการเสริมอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องตกใจครับการมีไซนัสไม่ได้หมายความว่าเราเป็นโรคไซนัสอักเสบหรืออะไรแต่ไซนัสก็คือโพรงอากาศที่อยู่ข้างๆช่องจมูกแล้วก็สัมพันธ์อยู่กับขากรรไกรบนของเรานั่นเองครับ ครับก็หวังว่าจะตอบคำถามนะครับแล้วก็อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำไซนัสลิฟต์หรือการปลูกกระดูกในโพรงอากาศนะครับ หากท่านไหนนะครับคิดว่ามีคำถามนะฮะสามารถ inbox เข้ามาหาผมได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เพจของผมไว้ครับในอนาคตผมมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังอีกเยอะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ